ก็กราบสวัสดีพี่เพื่อนนะนะน้องทุกคนนะผมเหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปโดแบ่งปันพระเครื่องนะผมพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบตรงไหนก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็ วันนี้ก็เป็นเครื่องรางนะผมนะครับ ก็ไม่รู้ที่นะผมพี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผมเริ่มที่แรกเลยนะผม นี่ครับ วันนี้ก็เป็นนี่ครับเป็นผ้ายันนะผมนี่ครับ เจ้าของเขาเลี่ยมสแตนเลสมาอย่างดีนะผม นี่ครับผมก็ไม่แน่ใจที่นะผมเนี่ยครับ เหมือนผ้ายันแปะลงสีเลยนะผมเนี่ยครับจะมี เนี่ยเป็นหมึกแดงนะผมเนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยเป็นผ้าเนี่ยครับเป็นเนื้ออย่างนี้นะผมเนี่ยครับ เนี่ยไม่ใช่จีวรนะผมเนี่ยเป็นผ้ายันนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยครับ สวยๆเลยนะผมเนี่ยพร้อมเลี่ยมสแตนเลสอย่างดีนะผมเนี่ยเจ้าของเขาเลี่ยมมานะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครที่รู้นะผม แอดไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยจะเป็นผ้ายันหมึกแดงอย่างนี้นะผมเนี่ยครับ อยู่ข้างในนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ย ผ้ายันนี้ก็แบ่งปันที่ร้อย ห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยเลี่ยมสวยๆเลยนะผมเนี่ย ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นงอแกะนะผมเนี่ยงอแท้นะผมเนี่ยประกันงอแท้นะผมเป็นงอแกะเก่านะผมเนี่ยครับ แกะเป็นพระพิฆเนศนะผมเนี่ยครับ สวยๆนะผมเนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยครับ เนี่ยเป็นงอแกะเก่านะผมเนี่ยครับ ประกันงอนะผมพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับ เป็นงอแกะเก่าเป็นพระพิฆเนศนะผมเนี่ยครับ สวยมากนะผมเนี่ยครับ เป็นศิลปะอย่างนี้นะผม เนี่ยครับ พี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับ สวยๆนะผมเนี่ยครับ เนี่ยศิลปะเนี่ยบ้านๆเลยนะผมเนี่ยครับ เป็นพระพิฆเนศนะผมเนี่ยครับพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยครับองค์นี้ก็แบ่งปันที่ สามร้อย ห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยครับ พี่น้าคนไหนใจที่รู้ที่นะครับสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยประกันงอแท้นะผมเนี่ยครับแกะเก่านะครับ เนี่ย สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเป็นเขี้ยวสอแท้นะผมเนี่ยเป็นปลายเขี้ยวนะผม เนี่ยเป็น เนี่ยเป็น เนี่ยเงาธรรมชาตินะผมเนี่ยไม่ได้ทำสีนะผมเนี่ยครับ เนี่ยเป็นปลายเขี้ยวนะผมเนี่ยครับเนี่ยดูง่ายนะผมเนี่ยครับพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยแกะเป็นเสือนะผมเนี่ยครับ เนี่ยครับจะมีรอยจานบางๆนะครับเนี่ยหายไปบ้างนะผมเนี่ยครับ พี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยครับจะมีรอยจานบางๆนะครับ เนี่ยเป็น เนี่ยเป็นฉ่ำธรรมชาตินะผมเนี่ยครับ เนี่ยถ้าทำขึ้นมาแบบไม่ไหม้นี่ก็อีกเนื้อหนึ่งนะผมเนี่ย ที่ไปทำผิวนะผมอันนี้เป็นผิวธรรมชาติเลยนะผมเนี่ยครับ เนี่ยมันๆนะผม ออกมันๆใสๆแล้วนะผมเนี่ยครับพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับ เนี่ยสวยๆเลยนะผมเนี่ยครับตัวเล็กๆนะผมเนี่ยครับเลี่ยมไว้บูชาได้นะผม เนี่ยผมไม่แน่ใจก็ อาจารย์ไหนนะผมครับแต่ดูง่ายนะผมเนี่ยครับ เนี่ยครับสายลูกศิษย์ลูกหาคนไหนที่รู้จักนะผมเนี่ยครับแอดไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยครับ เที่ยวนี้ก็แบ่งปันที่ สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม นี่ครับราคาไม่แพงเลยนะผมแบบศิลปะก็แกะชำธรรมชาตินะผม เนี่ยไม่ได้ทำผิวนะครับพี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ที่ชอบนะผมสายเครื่องรางนะผม สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นขอหมีนะผมเนี่ยครับ เนี่ยครับก็นี่ก็ช้ำๆนะผมเนี่ยครับ เนี่ยเจ้าของเขาเนี่ยน่าจะแขวนมาแล้วผมเนี่ยครับ เจาะห่วงนี้นะผมเนี่ยครับ เสียบห่วงทองแดงเข้าไปนะผม เนี่ยพี่นักไหนใจสายใครก็ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยครับเป็นเครื่องรางนะผมเนี่ยครับ เนื้อก็ช้ำๆนะผมเนี่ยครับ พี่นักไหนใจสายใครที่ชอบนะผมสายเครื่องรางนะผม เนี่ยครับแอดไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยครับเอาไว้ห้อย เนี่ยครับใช้ได้นะผมเนี่ยครับ เป็นเขี้ยว หอนะผมนี่ครับ เนี่ยครับจะมีเนี่ยครับ เนี่ยรอยเลือดอย่างนี้นะผมเนี่ยครับพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยครับก็ไม่ใหญ่นะผมเนี่ยก็พอดีนะผมเนี่ยครับ พี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยครับ เขี้ยวนี้ก็แบ่งปันที่ สามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยที่ชอบสายเครื่องรางนะครับ สามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นปลัดขิกไม้แกะเก่านะผมนี่ครับ เนี่ยถ้าไม้เก่าแห้งถึงยุคก็จะลานๆอย่างนี้นะผมเนี่ยครับ เนี่ยจะลานธรรมชาตินะผมเนี่ยครับเป็นไม้เก่านะครับเนี่ยไม่แน่ใจเกจินะผม แต่ดูง่ายนะผมเนี่ยครับ เนี่ยเป็นไม้ที่ผ่านการใช้มานะผมเนี่ยเจ้าของเขาใช้มานะผม เนี่ยเป็นไม้แกะเก่านะผม เนี่ยแกะเดิมๆธรรมชาตินะผมบ้านๆนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยครับ เป็นไม้แกะเก่ามันๆเลยนะผมเนี่ยครับ เนี่ยครับ ก็จะมีรอยเนี่ยเป็นลานๆอย่างนี้นะผมเนี่ยครับ ถ้าลานอย่างนี้ธรรมชาตินี้ถือว่าเก่านะผมเนี่ยแห้งนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยเป็นประหลัดขิกนะผมเนี่ย เนี่ยเมตตามหานิยมนะผมเนี่ย พี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผมเนี่ย ถ้าใช้ก็มันเลยนะผมไม้เก่านะครับ เนี่ย ประหลัดขิกนี้ก็แบ่งปันที่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับ ข้าวนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่ๆนะนะคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับผมก็ฝากพี่นะคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบองค์ไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับผม